ที่อุบลราชธานีนะคะ เกษตรกรผู้ปลูกดอกดาวเรืองที่บ้านพงสว่างตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้เร่งเก็บดอกดาวเรืองที่กำลังออกดอกเบ่งบานเต็มสวนนะคะ หลังจากที่อากาศในช่วงนี้เย็นลงส่งผลให้ดาวเรืองเจริญเติบโตดีแล้วก็ออกดอกมากขึ้นค่ะ นายสิริยากัญญาบัตรอายุ หกสิบเอ็ด ปี เจ้าของสวนเล่าว่าช่วงนี้ดอกดาวเรืองราคากำลังดีนะคะ เนื่องจากว่าเป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งตนก็จะเก็บส่งขายให้กับพ่อค้าคนกลาง ปลูกรอบหนึ่งสามารถเก็บดอกขายได้นาน สองถึงสาม เดือน โดยจะทำการปลูกแบบหมุนเวียนเพื่อให้มีผลผลิตนำออกมาจำหน่ายได้ทุกเทศกาล ก่อนหน้านี้สภาพอากาศร้อนแล้วก็แล้งกว่าปกติก็ทำให้ดอกดาวเรืองโตช้า แต่ว่าช่วงนี้เริ่มมีอากาศเย็นทำให้ดอกดาวเรืองออกดอกดี เก็บผลผลิตได้เพิ่มขึ้น ประกอบกับทางพ่อค้าคนกลาง มีการสั่งดอกดาวเรืองเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากด้วย ก็เลยทำให้ตนและครอบครัวต้องเร่งช่วยกันเก็บเพื่อให้พอ แล้วก็ทันกับความต้องการของตลาดนะคะ โดยราคาจำหน่ายในช่วงนี้ดอกที่สมบูรณ์ส่งราคา หนึ่งร้อย ดอก หกสิบ บาท แล้วก็ดอกที่มีขนาดเล็กนะคะ ก็จะได้ราคาลดหลั่นไป ซึ่งในปีนี้ราคาขายของดอกดาวเรืองถือว่าได้ราคาดีมากกว่าทุกปี อาจจะเป็นเพราะช่วงที่ผ่านมาเกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ทำให้แหล่งที่ปลูกมีน้อย ส่งผลให้มีผลผลิตออกสู่ท้องตลาดน้อยตามลงไปด้วยนั่นเองค่ะ